สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอมาเก็บตกผลงานของนักมวยไทยของเราในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามาให้ได้รับฟังกันสักหน่อย กับความคิดเห็นของแฟนหมัดมวยจากนานาชาติ หลังจากที่เมื่อช่วงดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมาแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวตอย่างน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว ลงป้องกันแชมป์ครั้งที่ เจ็ด ในศึกวันลุมพินี กับผู้ท้าชิงชาวรัสเซียอย่างอาลาเวดีรามาซานอฟ แล้วก็จบลงที่กำปั้นชาวไทยของเรา สามารถเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ สาม หลังจากที่ทำการปิดบัญชีด้วยการรัวหมัดเข้าที่ท้อง จนผู้ท้าชิงต้องร่วงไปกองยอมรับสภาพ ซึ่งจากชัยชนะของน้องโอ๋ในไฟต์นี้ก็ได้สร้างความประทับใจและก็ความสะใจให้กับทั้งแฟนมวยชาวไทยและก็ชาวต่างชาติกันอย่างมากมาย เพราะก่อนหน้านี้ในการชั่งน้ำหนักก่อนวันชก ทางรามาซานอฟได้มีการท้าทายน้องโอ๋ด้วยการทำท่าเล็งปืนใส่ จนแฟนมวยหลายคนออกอาการหมั่นเคี้ยวกันไปตามๆกัน แต่สุดท้ายก็เป็นเขาที่เป็นฝ่ายที่โดนน้องโอ๋ทำท่านี้กลับ หลังจากที่ไฟต์นี้จบลงด้วยชัยชนะที่งดงามของนักชกไทย ซึ่งหลังการป้องกันแชมป์ได้สำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในไฟต์นี้ แฟนมวยจากชาติต่างๆ เขาจะมองชัยชนะในครั้งนี้ของน้องโอ๋กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนมวยคนแรกที่ได้มาคอมเมนต์ถึงความปราชัยของรามาซานอฟในไฟต์นี้ว่า การทำท่านิ้วยิงปืนใส่น้องโอ๋มันได้เท่ากับความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า นี่มันคือกรรมที่ตามสนองที่เขาได้ไปหยามเกียรตินักชกระดับตำนาน ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ปกติแล้วมันก็มักไม่มีทางเป็นไปด้วยดีอยู่แล้วสำหรับคนที่ไปเล็งใส่คู่ชกแบบนั้นในการชั่งน้ำหนัก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกว่า ในครั้งหน้าถ้าคุณจะทำท่ายิงปืนก่อนชก คุณต้องแน่ใจนะว่าคุณนั้นมีกระสุนอยู่ในนั้น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่าอาเลเวดี้เนี่ยทำท่าข่มขู่น้องโอ๋ด้วยปืนสั้น แต่ว่าน้องโอ๋ได้จัดการเขาด้วยไรเฟิล ซึ่งคล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า จงอย่าได้เล็งบีบีกันไปที่ใครที่เขาถือปืนกล ส่วนคนต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นต่อมวยไฟต์นี้ว่า นี่มันเป็นการชกที่ยอดเยี่ยมเลยของน้องโอ๋ คู่ชกของเขามีขนาดร่างกายที่ได้เปรียบเขาอยู่เยอะมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า มันเป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยมโดยน้องโอ๋ เขาเหมือนได้เอารามาซานอฟเข้าไปในเครื่องบดเนื้อ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้ชื่นชมด้วยว่า นี่มันช่างเป็นไฟต์ที่ดีอะไรอย่างนี้ มันน่าจะเป็นหนึ่งในไฟต์มวยไทยที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ผมเคยได้ดูเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองต่อมวยคู่นี้ว่า มันเป็นไฟต์ที่เยี่ยมเลย แต่ผมคิดว่ารามาซานอฟก็สามารถทำได้ดีนะ จนกระทั่งน้องโอ๋นั้นได้เข้าสู่โหมดสัตว์ร้าย เขามีพลังที่มันบ้ามาก ซึ่งก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองคู่ชกของ Nong O ในไฟต์นี้ว่ารามาซานอฟเนี่ยก็เป็นนักชกที่เก่งมากนะแต่เขาก็ยังต้องล้มพับภายใต้การโดนกดดันส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกว่ารามาซานอฟเนี่ยก็ดูมีความเฉียบคมมากผมรู้สึกเสียใจกับเขาแต่ว่า Nong O เนี่ยก็เหมาะสมแล้วกับตำแหน่งแชมป์ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงนักชกไทยของเราว่า Nong O นั้นคือตำนานหลังจากยกที่สองผมเองก็คิดว่ารามาซานอฟเนี่ยอาจจะเดินออกไปพร้อมกับชัยชนะในไฟต์นี้ก็ได้แต่ Nong O ก็ได้แสดงถึงประสบการณ์ของเขาและเขาก็เริ่มเน้นลำตัวในยกที่สามที่มันสามารถเห็นได้ชัดเลยว่ารามาซานอฟได้ร่วงโรยลงไปหลังจากที่ถูกยิงไปที่ลำตัว แล้วเขาก็โดนปิดจ็อบได้จากการโดนยิงไปที่ตับที่สวยงาม ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองถึงความร้ายกาจของนักชกไทยเราว่าที่จริงเนี่ยรามาซานอฟเองก็เป็นดังสัตว์ร้ายแล้วนะ Nong O เนี่ยจำเป็นที่ต้องเอา ดี เอ็น เอ ไปวิเคราะห์แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ถึงความแข็งแกร่งของแชมป์โลกชาวไทยด้วยว่า อลาเวอร์ดีเนี่ยอาจเป็นนักมวยไทยชาวตะวันตกระดับท็อปแต่เขาไม่มีโอกาสเอาชนะ Nong O ได้หรอก Nong O ไม่ใช่เพชรมรกตเขาคือซุปเปอร์ไซย่า ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงคลาสมวยของ Nong O ด้วยว่า Nong O เนี่ยก็แค่คนละระดับกัน ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่าอลาเวดีเนี่ยคงได้ตระหนักแล้วนะว่านักมวยไทยระดับสูงเนี่ยมันเป็นอย่างไร ไม่ได้เหมือนกับใครๆที่เขาเคยเอาชนะมาได้หรอก ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า Nong O นั้นคือปีศาจและก็นักรบที่แท้จริงแต่อาลาเวดีก็ทำได้ดีที่สุดของเขาแล้วล่ะขอคารวะนักชกทั้งคู่ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า มันสามารถพูดได้เลยว่า Nong O นั้นคือนักชกที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงความเยี่ยมยอดของเขาด้วยว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ยคงไม่มีใครที่จะสามารถพูดได้ว่ารถถังนั้นคือราชาของวันแชมเปี้ยนชิพอีกแล้ว Nong O นั้นแค่อยู่ในอีกระดับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเขาต่อไปอีกว่า Nong O เนี่ยมีทั้งความทนทานแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างยอดเยี่ยมเลยเขาสามารถรับได้ทั้งหมัดและก็การเตะอย่างมากมายแต่ว่ายังคงยืนหยัดได้ เขาคือนักรบมวยไทยของประเทศไทยที่แท้จริง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเขาเชิงเปรียบเทียบว่า Nong O นั้นคือปีศาจ ซึ่งก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองด้วยว่า Nong O เนี่ยช่างเป็นดั่งสัตว์ร้ายของมวยไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงการชนะน็อกในไฟต์นี้ของ Nong O ว่าแม่งเอ้ยการชกเข้าลำตัวเหล่านั้นมันร้ายกาจผมมองไม่เห็นใครที่จะสามารถเอาชนะ Nong O ได้เลยในช่วงเวลานี้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า มันจะไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะ Nong O ได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้คำจำกัดความถึงนักชกวัย สามสิบ ปลายๆคนนี้ต่อไปด้วยว่า Nong O เนี่ยคือตำนานที่ยังมีชีวิต ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเขาต่อไปด้วยว่า นั่นคือแชมป์ของผม เขาคือหนึ่งในตำนานที่แท้จริง เขาทำงานแบบเงียบๆ แต่ว่าได้แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถลุล่วงมันไปได้ด้วยดีด้วยชัยชนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงนักชกไทยของเราในเรื่องนี้ด้วยว่า นักมวยไทยเนี่ยเขาไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้เป็นอีกหนึ่งแฟนมวยที่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเหน็บแนมคู่ชกของ Nong O ในไฟต์นี้ด้วยว่า นี่มันเป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยม แต่เขาคงไม่มีทางที่จะเล็งปืนไปที่คุณอีกแล้ว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า เชื่อผมเถอะ อย่าได้ไปทำให้นักมวยไทยนั้นโกรธโดยการไปหยามเกียรติพวกเขา ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมชัยชนะของ Nong O ในไฟต์นี้ว่า Nong O เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมจากการชกที่อดทน แล้วก็เลือกเวลาที่เหมาะสมที่จะทิ้งบอมเมื่อรามาซานอฟนั้นเริ่มแก๊สหมด ยินดีกับไฟต์ที่มันยอดเยี่ยมด้วยแชมเปี้ยน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงความแข็งแกร่งในการชกของ Nong O ว่า ชายคนนี้ของผมจะต้องไร้พ่ายในการชกของวันไปอีกยาวนาน ซึ่งจากตรงนี้แฟนมวยคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงคู่ชกที่จะสามารถมาเอาชนะ Nong O ได้ว่า ผมคิดว่ามีแค่นักมวยอย่างอาราซอฟเท่านั้นแหละที่จะสามารถมาเอาชนะนักชกอย่าง Nong O ได้ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนมวยจากนานาชาติ หลังการป้องกันแชมป์มวยไทยอันยอดเยี่ยมของนักชกไทยของเราที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีใครยังไม่ได้ชมไฟต์นี้ก็สามารถไปติดตามย้อนชมบันทึกการชกของมวยคู่นี้กันได้ ในเพจของ One Championship ได้เลยนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ